สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กับบ้านสวนป้ากุลครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง สวัสดีครับ แม่ใหญ่กุลคั่วปลาเด้อครับ มื้อนี้ได้ปลามูลมาครับนี่ ปลาขาวมูล ปลาขาวสร้อย ปลาขาวหางแดง ปลามูลนี่เขาขึ้นชื่อครับ มีคักเด้นี่ ไปตกเบ็ดมา เออ ไปตกเบ็ดมาเด้นี่
ปลาขาวมูล
เดี๋ยวคลิปตกเบ็ดให้เบิ่ง เด้อ
หมกขั่วไว้ทำอันเดียว ไว้ทำหมก อันนี้สิเฮ็ดอันปลา
อันนี้เขาเอิ้นปลาขาวสร้อย ปลาขาวหางแดง
ปลาขาวมูล
มันจะมีหางแดงหางเหลือง นี่ครับ อยู่ใกล้มูล บ่อึดแต่แนวกินปลานี่
ปลามูลแซ่บเด้
ปลามูลมันแซ่บ แม่ใหญ่กุลลาวใจเย็นตึ๊บ เปิดพัดลมใส่ คั่วปลา มันว่า ปู้นแมงเม่าก็มาแล้ว บ่แม่นฝนสิตกคือจั่งใดบุ มื้อนี้มาค่ำบ่ได้ถ่ายอันเข้าสวน มื้อนี้เอาคั่วปลา แต่ว่าคนใจดีเติบได้เฮ็ดคั่วปลาได้นี่ แม่นผู้จั่งข้อยนี่บ่ใจดีเฮ็ดดอก บัดนี้คั่วแล้วบัดนี้
แหวะอีก
แหวะเอาขี้ออกติ นี่ครับปลามูลเด้อ ถ้าผู้ใดว่า
สิเอาขี้มันไปถ้าออกินอยู่ คือสิแซ่บ
<laughs> โอ้ อยากกินขี้ติ
ปลา
ขี้ปลา ขี้ปลา
อ๋อ ขี้ปลาแม่
เออ ห่วย ลองเบิ่งนี่เด้อ แต่ว่าปลามูลมันก็แซ่บเนาะ ปลาสดๆ เนาะ
อันนี้ก็เฮ็ดสดๆ นะ สด
สดเนาะ ปลาตกเบ็ด บ่แม่นปลามอง บ่แม่นปลาแหเนาะ ตายหมดแล้ว บ่ได้ฆ่าเด้นี่ มันตายเอง
โอ้ มันอยู่ได้คราวเดียวล่ะ ปลามูล
เบิ่งเพิ่นอันแหวปลา ใจดีคัก ใจเย็น ใจเย็นตึ๊บ
เฮ็ดส้มปลาขาวก็สิเป็นตาแซ่บเด้เนาะ
หมดเท่านั้น
เฮ็ดบ่เฮา
ปลาขาวสร้อย ปลาขาวสร้อย เดี๋ยว
ส้มปลา
งวดหลังก็เฮ็ด แนวขัวเกล็ด แนวคั่วเกล็ด ปลากำลังโตพอดีเลยเนาะ เบิ่ง
โตงามค่ะ
พู้น มี
เหยียบสอง เกียร์เข้าไปนี่
สองชั้น สามชั้น
อันนี้แม่ สองไส้
อยู่นี่ได้พอ 5 โลบ่นี่ ได้อยู่เด้ 5 โล
คือบ่สั่งให้มันเบิ่งนี่ เพราะว่ามันขายนี่
เออ คือเฮ็ดดีแท้ ถ้าบ่เอาเกล็ดออกนี่มันเป็นจั่งใด มันแหยบ่
มันแหย มันอันนี้ แต่ว่าทอดนะบ่เอาออกดอก เพราะว่าทอดทั้งอันนี้เลย
ปลามูล ของแท้ ช่วงในฤดูกาล
เนาะ
กินปลามูล
นี่ล่ะเทศกาลกินปลามูลนี่ วันที่นี่ไง มื้ออื่นนี่
มื้ออื่น
19 ถึง 25
กุมภาพันธ์
กุมภา แม่น เทศกาลกินปลามูล กินปลาแม่น้ำมูล
แต่ว่าปลามูลมัน น้ำมูลเด้ ปลามูลมันก็แซ่บอีหลีหรอวะ
เป็นของประจำอำเภอสตึกเลยเนาะ แม่น้ำมูล
อ๋อ เฮ็ดดีเนาะเจ้าเนาะ
แม่น้ำมูล
แม่บ้านแม่เรือน ใจดีปานหยัง คนใจเย็นเติบเด้ ค่อยเฮ็ดได้นี่ ใจเอาเติบเด้ ใจบ่เอาเฮ็ดบ่ได้ดอก ใส่สิมาขัวเกล็ด ใส่สิมาแหวขี้ ใส่สิมาเอียบเกียอีก โอ้ย
เอียบไปหมดคืน
มีตั้งแต่เอามาโยนลงหม้อต้มบัวๆ กินโลดแล้ว แม่นบ่ ใส่ถุงไว้บ่
บ่ เอาเกล็ดมันออก
คมดีบ่มีด เบิ่งแหว วิธีแหวขี้ปลาขาวเด้อครับนี่
เอาถ้วยมาให้แหน่นะ เดี๋ยวใส่
ขี้ปลาขาว ขี้ปลาขาว นี่เด้
มันจะออก
เอ้า
จะออกบ่
ขี้ปลาขาว โอ้ มันแม่นบ่ ขี้ปลาขาว ว่ามันขี้ปลาข่อเด้
เออ เอาซั่นเนาะ
เออ มันบ่คือดอก
สิขมแฮงติ
บ่ บ่ มันเละ โอ้ ยังปาดอยู่ติ ปลาขาวบ่ต้องปาดดอก
ต้มเกลือตัวเนาะ มันก็สิเข้า
ติ
เออ เข้าเนื้อเข้าหยังตัว
เฮ็ดบ่เป็นแต่ว่าฮู้จักคัก
จักมาสู่แนว
จ้ะ
มันเฮ็ดบ่เป็น
ธรรมดานะ นักวิจารณ์เนาะ โอ้ ต้องแผ่หลังนำติ
ต้องให้มันเครื่องมันเข้า
แหวแล้วหมดติค่อยไปล้าง โอ้ แหวปลา ขูดเกล็ดแล้ว ค่อยแหวขี้มันออกบ่
ขี้ล้างขี้ออกดีๆ ตัว เปิดน้ำทางใส่
นั่น บ่คือดอกขี้ปลาขาว มันสิเละวะ น้อย โอ้ กรีดลายยาวเลย
ลายยาวเลย หมักเกลือแขนอันตันตัวบัดนี้
หมักเกลือนี่
กิน
นี่เด้อครับ วิธีการเฮ็ดปลาขาว ผู้ใดว่ามันบ่มีหม่องกิน มันเละ มันก้างหลาย เพิ่นต้องเฮ็ดจั่งใดก็หมักเกลือติ
หมักเกลือไว้ หมักสีเข้มๆ แหน่
เฮ็ดสีเข้มๆ แหน่ อ๋อ หมักไว้คืนหนึ่งติ
เออ บัดนี้โตมันก็สิแข็ง
วันนี้ อ๋อ บัดนี้
เวลาเฮากินมันก็สิออกมาเป็นก้างแยกก้างแยกหยังได้ไหม
เนื้อมันสิแข็งอันตันเลยมันเถาะ อ๋อ
มันจะบ่มีแตะก้าง ลางคนก็ว่า โอ๊ย เฮ็ดเมนูอื่นบ่ได้ดอกนอกจากทอด มันบ่แม่น
หมักเกลือแล้ว อันเนื้อปลามันสิ
แกน
แยกกันกับก้างเลยแม่นเถาะ แกะออกมานี่ เวลาเฮ็ดให้กินแกะออกมาเนื้อเป็นเนื้อนั่นบ่
แม่น
นี่แหละ ฟังไว้ เป็นอุทาหรณ์ โอ้ อันเป็นประสบการณ์
ลางคนก็เฮ็ดบ่เป็นกะ ลางคนนั่นเฮ็ดจั่งซี้ เอาไปเฮ็ดแนวกินเลยบ่แซ่บเด้บัดนี้
เออ
มันบ่เข้าเนื้อ
มันเละ โอ้ ใจดีเฮ็ดเนาะ คั่วปลาครับ คั่วปลา
บ่ใจดีเฮ็ดจั่งใดเนาะ ผัวมาแล้วเนาะ สิได้เฮ็ดตั๊ว
ผัวหามาแล้วว่าเนี่ย แน่นอนอีหลีว่ะ
ตัวมันงามเลยนี่
แต่ว่าถ้าหมักไอ้เกลือนี่ เนื้อมันแข็งดี
เทศกาลกินปลาน้ำมูล
คั่วปลาล้วนๆ
ตัวงามค่ะอันนี้อ่อน
เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแหน่ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ